ในช่วงของต้นเกมครับจิตยูไนเต็ดมีที่ป๊อกดุลป๊อกดุลมองหาเพื่อนมีเจ้ากายครับแต่ต้องดึงไปเองมองหาเพื่อนแล้วออกซ้ายไปให้เจ้ากายเขียวเสวยหวังกดลูกนี้มีโอกาสครับยังเปิดไม่ได้ล็อกไปขึ้นมาแล้วตัดไม่เข้าครับมองหาเพื่อนเปิดมาแล้วถึงเจ้าทิวครับลูกนี้เรียบร้อย ผู้ทำประตูให้พิจิตรยูไนเต็ดขึ้นนำมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเชียงใหม่ไปหนึ่งได้แก่หมายเลขยี่สิบเก้าอาจารย์ศักดิ์ เป็นหนุ่มน้อยจากอำเภอโพธิ์ประทับช้างครับบ้านเกิดอยู่ภายในโพเหนือครับวันนี้น้องทำได้แล้วครับ
หรือว่าน้องทิวฮะ
ก็เป็นความโชคดีของพิจิตร
จะแทงได้ลูกนี้เหมือนว่าโดนบุกเอาแล้วครับจังหวะนี้เปิดได้เอาแล้วครับจะทีเขาเล่นลูกนี้ไม่ฟาวก็มาเสียงนกหวีดฟาวแล้วจังหวะนี้
เป็นการฟาวล์ของขจรศักดิ์ชูจิตครับผู้ทำสกอร์ขึ้นนำไปเมื่อสักครู่ครับ วันนี้ เชียงใหม่ครับก็หรือว่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติกีฬา
ใช่จะจะ
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่เราเรียก
จะอ่านจะอ่านจะอ่านชื่อยากหน่อยฮะใช่ครับ
เชียงใหม่ดีกว่านะครับเราจะได้ค
เรียกเชียงใหม่ดีกว่าครับ
ุ้นหูดีกว่านะครับก็มาในชุดสีขาวส่วนพิจิตรยูไนเต็ดของเรานะครับทีมเยือนสีแดงครับเขียวดำครับ ลูกนี้เป็นลูกฟรีคิกครับ
ก็ตาม มาติดตามชมครับในช่วง เริ่มเกมนะครับแต่จังหวะพิจิตรยูไนเต็ดได้เฮก่อนแล้วครับจังหวะนี้เรามาดูครับลูกฟรีคิกของหมายเลขสองหรือว่า แล้วชตวงกิตินะครับอยู่ที่บอลครับกับ ขวาของหมายเลขสองครับหรือว่าของเชียงใหม่เอาละครับเสียงนกหวีดดังกับราชตะวงกิติขวาลูกนี้เอาแล้วครับรังตันดูแล้วครับ
ของแท้เหมือนกันครับ
เอา
เชียงใหม่ไล่มาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งจากฟรีคิกของหมายเลขอะไรครับ
หมายเลขสอง
หมายเลขสองครับรัชตะวงกิติครับ
ราชตะวงกิตินะฮะ
เอาแล้วเขาของแท้เหมือนกันครับ
เอาละวันนี้เกมน่าจะสนุกแน่นอนครับวันนี้
ก็ถือว่าได้คืนใหม่ครับสำหรับของเชียงใหม่
ได้ขึ้นไว้